อ่ะวันนี้วันตรุษจีนนะครับ ทดสอบฉายภาพยนตร์โป๊ยเซียนครับคุณผู้ชมครับวันตรุษจีนนะครับ อ่าวันตรุษจีนนะครับวันนี้ Sisaket Channel ครับทดสอบฉายโป๊ยเซียนนะครับ อ่าวันนี้วันตรุษจีนครับคุณผู้ชมครับต้องทำการทดสอบ ฉายภาพยนตร์โป๊ยเซียนนะครับวันนี้ <laughs> โอ้โหแจ่มเลยครับ วันนี้วันตรุษจีนครับทดสอบฉายโป๊ยเซียนครับ อ้าว ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับเมื่อสมัยครับ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่จะได้ชมภาพยนตร์จริงๆนะครับงานศาลเจ้าของคนจีนช่วงตรุษจีน ก็ต้องดูภาพยนตร์โป๊ยเซียนแบบนี้แหละครับก่อน แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้ผมทดสอบด้วยเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น อี บี เอส หนึ่งหนึ่ง นะครับ สองพันหกร้อย ลูเมนครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ โป๊ยเซียนครับภาพยนตร์โป๊ยเซียนนะครับได้บรรยากาศของ ภาพยนตร์กลางแปลงเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็จะไป ชมภาพยนตร์เรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับว่ามี อะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ว่าจะมีหนังอะไรให้ดูกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาดูเรื่องนี้เพื่อนผู้หญิงและ คนเลวนะครับเป็นภาพยนตร์จีนนะครับหรือภาพยนตร์ไทยผมก็ไม่แน่ใจ
นนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
Movie Impact
เอาละครับฉายภาพยนตร์จริงๆแล้วครับทีนี้ โอ้โหเส้นเยอะ
เพื่อน ผู้หญิงและคนเลว
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูได้บรรยากาศของภาพยนตร์เลยครับดูเส้นวิ่งเลยครับเทเลซีนนะครับ บรรยากาศของหนัง กลางแปลงแท้ๆเลยครับสมัยก่อนนะครับ เส้นวิ่งฉิวๆเลยครับ ทดสอบด้วยโปรเจคเตอร์ Epson นะครับรุ่น อี บี เอส หนึ่งหนึ่ง ครับ สองพันหกร้อย ลูเมนครับคืนนี้เปิดไฟนะครับแล้วก็ทำการฉายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ